สวัสดีค่ะ วันนี้ครูต่ายจะมาพูดถึง 3 สาเหตุหลักๆ ที่เด็กๆไทยไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษเลยนะคะ สาเหตุที่ 1 คือภาษาไทยไม่ใช่ภาษาแม่ค่ะ ไม่ใช่ภาษาแม่เกิดมาก็ไม่เคยได้ยินภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆเลยวิธีแก้ไขคือ สร้างสถานการณ์ในบ้านใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น เช่น การฟังเพลงภาษาอังกฤษ เปิดให้น้องฟังฟังบ่อยๆนะคะ หรือ นิทานภาษาอังกฤษก็น่าสนใจนะคะ เป็นอะไรที่ใกล้ตัวเด็กๆ สามารถทำให้เขารู้สึกว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งที่เขาสามารถซึมซับแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปวันๆ แล้วมันจะง่ายขึ้นนะคะ สาเหตุที่ 2 ที่สำคัญมากจาก step ของการอยู่ที่บ้านแล้วลำดับที่ 2 ที่สำคัญคือเรา เริ่มเรียนที่ผิดทักษะค่ะ ปกติแล้วภาษาอังกฤษคือภาษาที่เราควรจะเรียนเหมือนภาษาแม่ วิธีการเรียนภาษาแม่ก็คือเริ่มจากการฟัง พูด อ่าน แล้วก็เขียน แต่ว่าคนไทยทำตรงกันข้ามค่ะ ไปโรงเรียนจะเริ่มที่เขียน อ่าน ฟัง พูด มันจะเรียบเรียง ตรงกันข้ามกับความเป็นจริงของการเรียนภาษาแม่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่คนไทยทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษไม่ได้สักทีนะคะ วิธีแก้ไขเราก็เริ่มจากเทคนิคของทักษะการฟังค่ะ พัฒนาการฟัง 100% สำหรับเด็กในวัยแรกเกิดถึงขวบถึง2ขวบปีแรกนะคะ เราก็เริ่มฟัง 80% เขาอาจจะพูดตาม 20% ฝึกพูดตาม ในวัยที่ 3 ขวบมากขึ้นเขาจะพูดมากขึ้นก็จะเป็น 40% พูดมากขึ้น 60% ก็ยังคงฟังอยู่ ในอนุบาล 1 อนุบาล 2 ก็อาจจะเริ่มมีการเขียน การเขียนไม่ได้เน้นเพื่อให้เขาเขียนได้นะคะ เขียนแค่ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กๆของนักเรียนเท่านั้นเองนะคะ หลังจากนั้น การเรียบเรียงและการใช้งานที่เราได้ฟังแล้วก็พูดบ่อยๆ การฝึกทำซ้ำๆ มันจะทำให้การพูด ที่ถูกต้องนำไปสู่การเขียนอ่านที่ถูกต้องในอนาคตนะคะ แต่เราไม่ใช่เริ่มจากการเขียน สาเหตุสุดท้ายเลยที่คุณครูสัมผัสได้คือทัศนคติที่การเรียนภาษาอังกฤษที่ผ่านมามันไม่ดีเลยอะค่ะ มันรู้สึกว่ามันยาก ในเมื่อมันรู้สึกว่ามันยากเนี่ย นักเรียนก็จะต่อต้านในใจแล้วว่าไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษ มันยากเหลือเกิน สิ่งที่ทำในโรงเรียนอาจจะแค่บังคับให้น้องท่องศัพท์ การท่องศัพท์มันไม่ใช่ เหตุผลที่ทำให้เขาอยากเรียนภาษาอังกฤษ การปรับทัศนคติที่ดี เทคนิคง่ายๆเลยก็คือจากการเรียนรู้ที่สนุกมากค่ะ การเรียนรู้ที่สนุกสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ทุกคนจะชอบการสนุกไม่มีใครชอบเครียด การท่องศัพท์คือการสร้างความเครียดและก็สอบศัพท์ทุกวัน แถมไม่พอนะคะ อาจจะถูกตำหนิจากผู้ปกครองที่บ้านด้วยว่าทำไมไม่ท่องศัพท์ มันก็เกิดความเบื่อหน่ายในการเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นจัดการเรียนการสอนสำคัญมาก การจัดการเรียนการสอนให้สนุก น้องก็จะเกิดความจำถาวร ลองไปพิจารณาดูนะคะว่าสาเหตุหลักๆที่คุณครูได้กล่าวไปเนี่ย ทางบ้านได้ลอง ทำกันแล้วบ้างหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ทำลองเริ่มทำที่บ้านนะ ตอนนี้ก็ยังทันค่ะ ปรับทัศนคติจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสม น้องก็จะเกิดความสุขในการเรียน แล้วหลังจากนั้นประสิทธิภาพในการใช้ภาษาอังกฤษจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ครูฟันธง